จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นในวันนี้ครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เขาก็มีการประกาศปรับเปลี่ยนราคาน้ำมันนะครับ ปรับเปลี่ยนราคาน้ำมัน ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าน้ำมันของเรานะครับก็ราคาค่อนข้างจะแพง แต่ว่าขณะเดียวกันทางด้านโฆษกรัฐบาลเองก็ประกาศว่า ถ้าเผื่อเปรียบเทียบกับ ราคาน้ำมันของ เจ้าอื่นแล้วนะครับก็ยังถือว่าถูกครับนะฮะของประเทศอื่นแล้ว ถูกกว่าหลายประเทศครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของทางด้าน ราคาน้ำมันก่อนนะฮะว่าราคาน้ำมันเมื่อวานนี้วันที่10เมษายนนี่น้ำมันราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ซึ่งราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันระหว่าง ปั๊มบางจากปั๊มเชลปั๊มปตท.นะครับปั๊ม PT นะฮะเขาก็มีการเปรียบเทียบแต่ว่าถ้าเผื่อเราไปเปรียบเทียบทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับก็คงจะไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าผมจะเปรียบเทียบเฉพาะ ปั๊มที่เราคุ้นเคยนะฮะก็คือเอาเป็นปั๊ม แต่ว่าจริงๆแล้วก็ราคาก็ใกล้เคียงกันมากนะครับเดี๋ยวผมเอาเป็นปั๊ม PT ก็แล้วกันนะฮะ ว่าราคาเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันปั๊ม PT นะฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นราคาเป็นตัวแทนของปั๊มน้ำมันนะ เมื่อวันที่9เมษายนเวลาตี 5นะครับ วันนี้ก็วันที่11นะฮะดูนะฮะ โดยเขามีเมื่อวันที่10เมษายนคือเมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานอัปเดตราคาน้ำมันนะครับของกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์ดีเซลล่าสุดนี้จาก4ปั๊มดังก็ประกอบไปด้วยบริษัท PTG Energy จำกัด และก็บางจากปิโตรเลียมปตท.น้ำมันและก็ค้าปลีก และก็เชลแห่งประเทศไทย ราคาดูแล้วก็ไม่ต่างกันนะฮะเอาเป็นว่าผมให้ดูราคาถ้าเผื่อเป็นแก๊สโซฮอล์95นะครับราคาอยู่ที่ลิตรละ38บาท25สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ลิตรละ37บาท14สตางค์แก๊สโซฮอล์91ลิตรละ37บาท98ดีเซล B7 นะครับลิตรละ29บาท94ดีเซลหมุนเร็ว B20 29บาท94ดีเซล29บาท94นะครับแล้วก็เบนซินลิตรละ น้ำมันเบนซินลิตรละ46บาท16สตางค์อันนี้คือปั๊ม PT นะครับ ในขณะที่ทางด้านปั๊มบางจากก็ คล้ายๆกันนะฮะปั๊มบางจากก็ใกล้เคียงกัน นะครับ ไปที่อีกปั๊มหนึ่งก็แล้วกันนะฮะในส่วนของ ทางด้านปตท.ก็ใกล้เคียงกัน ดูราคาปตท.ก่อนนะฮะแก๊สโซฮอล์95 ลิตรละ38.25 บาทแก๊สโซฮอล์ E20 37.14 บาทแก๊สโซฮอล์ E85 30.44 บาทแก๊สโซฮอล์91 37.98 บาทเบนซิน95อันนี้คือเบนซินนะครับ เบนซิน95 45.66 บาทในขณะที่ PT นะครับ PT นี้เบนซินของ PT นะฮะ46 บาท 16 46 บาท 16แต่ว่าของทางด้านปตท.นะครับ ทางด้านปตท.นี้นะครับ คือเขาไม่วางเรียงให้เราดีๆนะฮะ เบนซิน 45.66 บาทครับ นะฮะ ก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับ จะสังเกตว่าแพงสุดก็คือเบนซิน95ครับลิตรละ45.66 บาท รองลงมาก็คือนะครับรองลงมานี้ได้แก่แก๊สโซฮอล์91 37.98 บาทครับ และก็ดีเซลพรีเมียม 35.96 บาท ส่วนดีเซลธรรมดาก็คือ 29.94 บาทครับ นะอยู่ที่ประมาณนี้ ทีนี้ขณะเดียวกันถามว่าราคาน้ำมันอย่างนี้นะครับ ถามว่าถูกแพงหรือไม่อย่างไรครับทางด้านโฆษกครับได้นำไปเปรียบเทียบนะฮะนำไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะครับ ว่าน้ำมันของเรานี่ถือว่าถูกหรือแพงนะครับ โดยทางด้านท่านโฆษกก็คือนายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกบอกว่า รัฐบาลภายใต้การนำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีมาตรการดูแลราคาพลังงานอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็ลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องป้องปายนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรึงราคาน้ำมันดีเซลนะครับอย่างที่เราประกาศไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คือ29 บาทกว่าๆนะครับก็คือไม่ให้เกิน30 บาทต่อลิตร จนถึงสิ้นเดือนเมษายน 2565 จากนั้นตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนายนนะครับรัฐจะช่วยส่วนที่ราคาเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่ง หรือ 50% รวมทั้งการบรรเทาผลกระทบจากราคาแก๊สหุงต้มคือ LPG ครับให้แก่กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มเป็น100 บาทเป็นเวลา3 เดือน และก็ช่วยลด และก็ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ100 บาทสำหรับผู้ค้าหาบเร่ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็คงราคาค้าปลีก NGV ที่กิโลกรัมละ 15.59 บาทเป็นเวลา3 เดือนให้กับคนที่ใช้ก๊าซ NGV ทั่วไป อีกทั้งยังช่วย ราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์สำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะโดยได้รับส่วนลดราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์250 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือนและก็มีการสนับสนุนราคาก๊าซ NGV ให้แก่คนขับรถแท็กซี่ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันโดยจะตรึงราคาไว้ที่ 13.62 บาท ต่อกิโลกรัมเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ นี่คือมาตรการที่ภาครัฐช่วยนะครับในแต่ละส่วน ทีนี้ถ้าเผื่อบอกว่าราคาน้ำมัน ของไทยเราถ้าเผื่อเทียบกับทั่วโลกเป็นอย่างไรนะครับทางด้านโฆษกรัฐบาลเองคุณธนกรก็บอกว่าราคาพลังงานในประเทศไทยยังไม่ใช่ว่าแพงที่สุดครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ น้ำมันดีเซลณวันที่ 7 เมษายนประเทศไทยยังอยู่ที่ลิตรละ 29.49 บาท ในขณะที่น้ำมันดีเซลของประเทศอื่นๆนะครับของไทยนี่คือลิตรละ 29.49 บาท ฮ่องกง ลิตรละ 84.97 บาท นอร์เวย์ ลิตรละ 80.57 บาท อังกฤษลิตรละ 77.80 บาท อเมริกาอยู่ที่ 44.92 บาท อินเดียลิตรละ 44.23 บาท ญี่ปุ่นลิตรละ 40.41 บาท ส่วนในอาเซียนนะครับสิงคโปร์ ปรากฏว่า น้ำมันดีเซลนี้ลิตรละ 64.90 บาท ครับสปป.ลาว 48.60 บาท ฟิลิปปินส์ 47.36 บาท กัมพูชา 43.78 บาท เมียนมา 41.83 บาท อินโดนีเซีย 40.86 บาท พูดง่ายๆว่าในอาเซียนนะครับ ไทยเราน่าจะ ถูกที่สุด รองจากบรูไนครับและก็มาเลเซีย แค่นั้นเองครับ มีแพงกว่าเรานี่คือ8มีแพงกว่าเรานี่คือ7ชาติถูกกว่าเรา2ชาติครับก็คือมาเลเซียกับบรูไน ที่เหลือนี่แพงกว่าเราหมดครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ก็ลิตรละ 64.90 บาท ลาว 48.60 บาท ฟิลิปปินส์ 47 บาท 36กัมพูชา 43.78 บาทเมียนมา 41.83 บาท อินโดนีเซีย 40.86 บาท ในขณะที่เราไทยเราลิตรละ 29.49 บาท ครับ และก็น้ำมันดีเซลทั่วโลกเฉลี่ยแล้วลิตรละ 43.85 บาท พูดง่ายๆว่า ประเทศไทยเราน้ำมันดีเซลนะครับ ถูกกว่า7ประเทศ ในอาเซียนและก็ถูกกว่าน้ำมันถัวเฉลี่ยของโลกด้วยครับ นี่เฉพาะดีเซลนะครับ ในขณะที่น้ำมันเบนซินทีนี้ครับ น้ำมันเบนซินของเรานี่อยู่ที่ตัวแก๊สโซฮอล์95นะครับ อยู่ที่ราคาลิตรละ38บาท35สตางค์ ของไทยเรานะฮะเมื่อวันที่7เมษายนน้ำมัน แก๊สโซฮอล์95ของเราลิตรละ38บาท35สตางค์ ฮ่องกงอยู่ที่96บาท24สตางค์นอร์เวย์83บาท11สตางค์อังกฤษ71บาท60อินเดีย49บาท74ญี่ปุ่น46บาท27อเมริกา40บาท47และก็ราคาน้ำมันเบนซินเฉลี่ยทั่วโลกนะครับทั้งโลกเฉลี่ยลิตรละ45บาท36แต่ของไทยเราอยู่ที่ลิตรละ38บาท35ครับ ทีนี้พอมาเสี่ยงตาดูในกลุ่มอาเซียนนะครับ ปรากฏว่าน้ำมันเบนซินของอาเซียนนะครับสิงคโปร์ลิตรละ70บาท53สตางค์ลาวน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์95นะครับลิตรละ57บาท82สตางค์ฟิลิปปินส์48บาท63สตางค์กัมพูชา47บาท91สตางค์เวียดนาม43บาท53สตางค์มาเลเซีย40บาท12สตางค์ครับ พูดง่ายๆว่าน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์95ของไทยเราก็ถูกกว่าเพื่อน ในอาเซียนครับ ก็ ที่ถูกกว่าเราก็มีเพียงแค่บรูไนครับ นอกนั้นก็คือแพงกว่า ไทยทั้งหมดครับ ทางสรุปแล้วก็คือในอาเซียนนี่ของเรานี่คือทั้งดีเซลและก็เบนซินราคาถูกกว่า7ประเทศครับ ในอาเซียน เราแพงกว่าเพียงแค่2ประเทศครับ ครับนี่เป็นข้อมูลจากการชี้แจงของทางด้าน โฆษกรัฐบาลนะครับ แต่ว่าถึงกระนั้นนะครับทางรัฐบาลเองก็ได้ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ช่วยกันประหยัดพลังงานอย่างต่อเนื่องครับขอแรงความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนให้ช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้าและก็น้ำมันซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานก็จะมีการออกแคมเปญเพื่อรณรงค์ส่งเสริมการลดการใช้พลังงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและก็ประเทศชาติอย่างแท้จริงครับ ครับนี่เป็นคำชี้แจงนะครับจากทางด้าน โฆษกรัฐบาลครับ ก็เหมือนกับว่าคือของเราแพงแต่ว่าขณะเดียวกันประเทศอื่นแพงกว่าของเราอีกเหมือนกันครับครับ ก็มีหน้าที่ก็คือต้องแต่ว่าขณะเดียวกันน้ำมันดิบตอนนี้ครับก็ราคาลงมาอยู่ที่ประมาณ90บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ90ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ เดิมทีเราก็เกรงว่าจะขึ้นไปถึง140 150นะครับแต่ว่ามาถึงวันนี้ปรากฏว่า น้ำมันดิบเองก็ราคาถูกลง ไม่ถึงหลักร้อยครับ US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองก็เรียกว่าทั้งตรึง น้ำมันทั้งควบคุมภาวะเงินเฟ้อตอนนี้ครับ นะฮะ อ่ะก็ดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับรายการนพพรคุยข่าวก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับ ช่วงบ่ายผมกลับมา 16:10 น.ครับสวัสดีครับ